สวัสดีครับนี่ไก่ อยู่กับ อาวุธเซอร์อีกคือเก่า หลังจากไป รับงานแห่มาเสร็จนะครับ มื้อนี้ เช็คสภาพกันจักหน่อย เรียบร้อยครับ ใหม่ครับ ปลั๊กใหม่นะครับ
ตัวขาวๆอืม
สภาพครับ เป็น อันนี้เป็นภาพรถแห่นะครับ รถคันน้อยๆครับ ตู้รูตู้เต็มรถเลย โปรแอมครับเบสครับ สองแผ่น แปดใบครับ อันนี้เป็น แอมครับกลางครับ อันนี้เป็นเครื่องปั้นนะครับ โฆษณาให้เราหน่อยครับ หกจุดห้ากิโลนะครับ ใหม่ไปรอบนึงครับ แต่ว่ารอบนี้เราไปสอบมาใหม่แล้ว ไปมูไป เฮ็ดใหม่เป็น เจ็ดโลครับ เฮ็ดมาใหม่แล้วครับนี่ หกจุดห้าใหม่ไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ สเปคคอนเขาก็ใหม่ครับ งานนี้ ระบบสาย ระบบเออเออเออเหยียบหางหมา เหยียบหางผู้จัดการ แสงสีเสียง นี่ครับ ระบบเขา มัดใส่กับไม้ครับนะครับ มาแล้วบ่
โอ้ยรักไม่ชอบมาเกิด
สอบเนี่ยนะ อยู่ข้างในนี่เป็นเครื่องปรุงนะครับ แอม บ่เห็นตัวหนึ่งว่ะ สงสัยเอาลงจากรถแล้ว สภาพปลั๊กครับ โอ้ คุ้มค่าครับงานนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่โน้ตบุ๊กมีพ่อ รถโทรศัพท์ โอ้โฆษณาก็มี เดี๋ยวเวทีก็ยุดโฆษณา
เกือบไหม้ไปหลายอันอยู่ครับ งานนี้
แต่เราโน้ตบุ๊กเปิด เรื่องงานจริง
เปิด พอไปงาน หน้างานจริงๆเรามันได้ เราได้เพิ่มเสียงนะครับ หลายกว่าตอนที่เราทดสอบเครื่องปั่นกันนะครับ มันก็เลยไหม้ทั้งอากาศร้อนนะครับ ช่วงนี้
คนหมูคนนกเนาะเครื่องปั่นแบบไปอยู่หม้อปั่น
สภาพช่วงล่างครับ เอาครับ เอาตู้ลงรถก่อนครับบัดนี้ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม